สวัสดีค่ะ วันนี้ตั๊กจะมาสอนการทำเหรียญโปรยทานขนมตาลนะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ ก็คือใช้กระดาษนะคะ ขนาด หกคูณหก เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มีริบบิ้นฝอยนะคะ สีขาวค่ะ ริบบิ้นสีเหลืองนะคะ หรือว่าสีเหลืองทองแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ยาวประมาณ สี่สิบห้า เซนนะคะ ก็วิธีการทำลูกนี่ก็เหมือนการทำส้มเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการทำลูกส้มก่อนนะคะ ก็คือพับครึ่งริบบิ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็จับเส้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เส้นที่สองมาสอดสวมไปแบบนี้นะคะ เส้นที่สามนะคะ สวมทับเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่นะคะ สวมทับเส้นที่สามนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในเส้นที่หนึ่งค่ะ ปลายนะคะ ด้านบนสอดนะคะ แล้วก็ด้านล่างสอดเข้าไปนะคะ ได้แบบนี้นะคะ ทีนี้วางเหรียญลงไปค่ะ พับไขว้มานะคะ เส้นที่สองนะคะ หมุนทวนเข็มนาฬิกามานะคะ แล้วก็เส้นที่สี่สอดเข้าไปนะคะ โอเค ทีนี้เราล็อกเหรียญเสร็จแล้วนะคะ เริ่มการทำตัวลูกขนมนะคะ อันนี้แล้วแต่ใครถนัดนะคะ ว่าจะขึ้นลูกยังไงนะคะ อันนี้ตามแบบของตั๊กก็คือจับขึ้นมาสี่เส้นนะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองซับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับนะคะ เส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามนะคะ แบบนี้นะคะ สี่เส้น นี้จับเส้นที่ห้าค่ะ สอดข้างล่าง จับเส้นที่หนึ่ง ปล่อยลงมานะคะ เอาเส้นที่ห้าทับเส้นที่สี่ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ จับสอดล่างค่ะ ปล่อย ปล่อยเส้นที่โดนสอดลงมานะคะ ทับข้างบนนะคะ จับสอดล่างค่ะ แล้วก็มาทับข้างบนนะคะ เส้นนี้ปล่อยลงมานะคะ สอดข้างล่างนะคะ ทับข้างบน แล้วก็ปล่อยเส้นนี้ลงมา ทีนี้พอตรงนี้ริบบิ้นหมดแล้วนะคะ เราจับเส้นข้างบนเหลืออยู่สี่เส้นนะคะ เส้นที่หนึ่งปล่อยลงมาก่อนค่ะ เส้นที่สองนะคะ สอดไปในช่องแรกนะคะ เส้นที่สามนะคะ สอดผ่านริบบิ้นสองเส้นนะคะ สอดเข้าไปในช่องที่สองค่ะ เส้นที่สี่นะคะ สอดผ่านริบบิ้นสามเส้นนะคะ สอดไปในช่องที่สามค่ะ นี้เริ่มจัดรูปทรงนะคะ ก็จะเห็นเป็นลูกส้มกลมๆแบบนี้นะคะ ทีนี้เริ่มขั้นตอนต่อไปนะคะ จับริบบิ้นตรงไหนก็ได้ค่ะ หนึ่งเส้นนะคะ เริ่มตรงนี้นะคะ นับไป หนึ่ง สอง สาม นะคะ สอดไขว้ไปด้านหลังนะคะ แล้วก็พาดกลับขึ้นมาข้างบนนะคะ แล้วก็สอดเก็บ สอดผ่านไปสามเส้นนะคะ ตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ จับนะคะ ไขว้ข้างหลังสามนะคะ ข้างหน้านับสาม หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็สอดค่ะ ข้างหลังนะคะ สอดไปสามเส้นค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม นะคะ สอดค่ะ โอเค สามเส้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เริ่มสอดนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ โอเค เหลืออีกสามเส้น ก็สอดนะคะ นี้เหลือสามเส้นยาวๆแบบนี้นะคะ ก็คือ มาดูข้างหลังนะคะ เริ่มสอดนะคะ เส้นที่หนึ่งนะคะ สอดในช่องที่หนึ่ง นับมานะคะ สอดในช่องที่หนึ่ง แล้วก็เก็บข้างบนสามนะคะ เส้นที่สองนะคะ นับไปสองช่องนะคะ สอดผ่านสองเส้น โผล่ปุ๊บ เราก็นับหนึ่ง สอง สาม ก็สอดนะคะ เส้นนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ข้างบนเหมือนกันค่ะ สอง สาม โอเค ได้ลูกส้มแล้วนะคะ ดึงให้เป็นทรงสวยงาม ทีนี้เริ่ม แต่งปลายริบบิ้นนิดนึงนะคะ ตอนตัดอาจจะไม่ได้เท่ากัน โอเค ทีนี้เก็บเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ลูกขนมตาลนะคะ ไม่ใช่ลูกส้ม ทีนี้เริ่ม การเย็บกระทงแบบนี้นะคะ เรามีกระดาษนะคะ ตัดมาหกคูณหกเซนติเมตรนะคะ ใช้กระดาษสาก็ได้แบบนี้ หรือกระดาษสีเขียวธรรมดาก็ได้ค่ะ ก็ที่ร้านมีจำหน่ายนะคะ หนึ่งร้อยแผ่นนะคะ แบบนี้ค่ะ เป็นเซตนะคะ พร้อมริบบิ้นฝอยนะคะ แล้วก็ตัวอย่างเหรียญหนึ่งอันแบบนี้นะคะ ก็ ถ้าไม่อยากตัดกระดาษเองก็ไปซื้อที่ร้านก็ได้ค่ะ หกคูณหกเซนติเมตรนะคะ พับครึ่งนะคะ แล้วก็ครึ่งอีกทีหนึ่ง นี้นะคะ แล้วก็คลี่ออกมาค่ะ ก็เริ่มพับจากมุมเข้ามานะคะ ให้มาชนกับรอยพับเดิมนะคะ โอเค ทีนี้เริ่มนะคะ จากมุมนี้นะคะ พับลงมาข้างล่างนะคะ ให้ชนกับ ขอบริบบิ้น เอ้ย ขอบกระดาษค่ะ แล้วก็ใช้แม็กนะคะ กดไว้อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ใช้แม็ก เย็บลงมาประมาณกึ่งกลางนะคะ กึ่งกลางของ ขอบด้านนี้นะคะ ด้านหนึ่งนะคะ พับมาชนนะคะ แล้วก็แม็กเลยค่ะ ในหน้าตาแบบนี้นะคะ ทีนี้คลี่ออกค่ะ ย้ำขอบตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ ก็จะเป็นทรงกระทงสวยๆแบบนี้นะคะ นี้ทำการติดตั้ง ลูกขนมนะคะ เข้ากับกระทง อาจจะใช้ ปืนยิงนะคะ หรือว่ากาวร้อนอะไรก็ได้ แต่ว่าถ้าไม่อยากเจ็บตัว ก็ใช้เทปใสแค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ แค่นี้ก็ไม่หลุดแล้ว แปะลงไปนะคะ โอเค ไม่หลุดแล้วนะคะ ทีนี้ ริบบิ้นฝอยนะคะ เดี๋ยวตัดให้ดูนะคะ ก็ ลูกหนึ่งก็จะใช้ประมาณนี้ค่ะ หนึ่งนิ้ว สองชิ้นนะคะ ก็ ฝอยเลยค่ะ อยากได้แบบไหนตัดได้เลย แล้วก็ โรยหน้าขนมตาลของเรานะคะ ก็อย่างที่แจ้งนะคะ ใช้กาวร้อนก็ได้ ใช้ปืนกาวยิงก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้กาวธรรมดาเป็นกาวใสก็ได้นะคะ แต่ว่า ก็วางทิ้งไว้เป็น คืนนึงค่ะ กว่ามันจะแห้ง แล้วก็เสียงหลุดแหละ แต่ว่าแต่ตักใช้เทปใสเหมือนเดิมค่ะ ยาวไปนิดนึง วางนะคะ แปะ ปุ๊บ แบบนี้นะคะ แล้วก็ hardcore ค่ะ คว่ำจุ่มลงไปเลยค่ะ โอเค ติดกลับมาแค่ไหนแค่นั้นนะคะ แล้วก็เริ่มค่ะ แต่งนะคะ ตกมันนะคะ ตรงไหนมันหลุด เราก็เอาออกค่ะ ตรงไหนยังแหว่งนะคะ เราก็ใส่เพิ่มลงไปนะคะ แต่งให้สวยนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับขนมตาลนะคะ อันนี้คือแบบไม่ต้องใช้กาวยิงนะคะ หรือถ้าใครไม่มั่นใจนะคะ ว่ามันจะหลุดก็จะใช้ปืนกาวยิงก็ได้ค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ช่วงนี้จะมีคลิปมาใหม่ๆเรื่อยๆนะคะ ก็ ซับสไครบ์ไว้นะคะ แล้วก็ เข้ามาดูกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ